สวัสดีค่ะกิฟอิน WakuWaku ค่ะ WakuWaku Community のกิฟです。こんにちは。ไปละนะ ไปละนะ ไปละนะ ไปโรงเรียนละนะ ไปเรียนละนะ ไปก่อนนะ ไปก่อนนะ ไปโรงเรียนก่อนนะ ไปเรียนก่อนนะ ขอตัวก่อนนะ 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 ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ